หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน แผนสังหาร เค จี บี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบแปด นั่งรอนอนรอในบ้านนางเพชฌฆาตนิ้วมือดำเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มีวี่แววว่ามันเหล่านั้นจะกลับเข้ามาเสียงสัญญาณเรียกวิทยุดังขึ้นอีกว่ามาเลย ตอบอย่างสั้นๆเพราะมั่นใจว่าต้องเป็นไอ้พรแน่แต่แล้วก็ต้องหน้าแตกอีกครั้ง พูดไม่เพราะเลยรู้ว่าตัวเองดุอยู่แล้วก็น่าจะพูดหวานๆหน่อยก็ไม่ได้คนอะไรเอาหน้าเวลาน้อย แม้จะเกลี้ยวกล่อมแต่ก็น่ารักไปอีกแบบสำหรับคนที่มีเจตคติอันดีต่อกันเป็นหลักฐานอยู่แล้วนั้นคำพูดห้วนๆสั้นๆมะนาวไม่มีน้ำกลายเป็นลักษณะของคนที่จริงจังกับงานอย่างน่าชื่นชมไปได้ สาวสายลับยิ้มคนเดียวด้วยความประทับใจไม่มีความน้อยเนื้อต่ำใจแม้เพียงน้อย ไอ้ดาวเมื่อกี้ฉันเห็นดิวานอฟขับรถผ่านรถเราที่ไฟไหม้น่ะมันมาจากไหนแล้วจะไปที่ไหนรู้ไหม มันออกมาจากซอยฝั่งตรงข้ามค่ะมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบฉันเห็นมันจอดรถดูรถเราที่ไฟไหม้อยู่ประเดี๋ยวแล้วก็ขับหายไปทางคุ้มวันซานนะคะที่รัก โอเคผมรู้แล้วว่าอะไรไปอะไรคุณอยู่ในบ้านนั้นไปก่อนนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีหลังอย่าออกจากบ้านไปไหนมาไหนเชียวนะตอนนี้อย่าลืมว่าไม่ต้องออกไปไหน สาวสายลับกอดวิทยุแนบเข้าที่อกยังอบอุ่นใจหลังปิดข่ายความห่วงใยจากชายในดวงใจมีค่ายิ่งกว่าน้ำทิพย์ใดๆในโลกเหมือนนิมิตหมายว่าเขาพร้อมและสามารถให้ความคุ้มครองแก่ชีวิตเธอได้ คำสั่งนั้นแม้จะฟังไม่ลื่นหูแต่ก็ทำให้บรรยากาศแห่งหัวใจเปลี่ยนไปด้วยความสุขสมได้ จ่าดาวเหนือไม่มีเวลาแม้จะปลีกความคิดมายังสาวสวยได้อีกเมื่อสัญญาณวิทยุดังไม่ครั้ง พี่ไอ้ดิวานอฟโอเควิทรายละเอียดมันจอดรถคุยกับไอ้แกวคนหนึ่งตรงปากซอยเสียงสีดิวานอฟอยู่ในรถแต่แกวอยู่ข้างนอกพี่ระยะทางเท่าไหร่จากพวกมึงอะร้อยห้าสิบเมตรผมอยู่ในรถครับพี่ยิงยางรถมันสิแล้วรายงานผลคืบหน้ามาทุกๆระยะ แผนการทุกอย่างอยู่ในสมองของจ่าดาวเหนือแล้วก็สั่งการทันทีเพื่อทดสอบแผนเมื่อยังไม่มีเวลาอธิบายดังนั้นผู้ปฏิบัติก็ไม่ต้องซักถาม ไอ้วิทย์ล้วง เอ็ม สิบหก จากข้างเบาะนั่งในรถเก๋งที่ติดฟิล์มหนาทึบขึ้นมาประทับบ่าเตรียมยิงลำกล้องพาดผ่านหน้าไอ้ผลคนขับโผล่ช่องกระจกหูช้างกำลังจัดกากบาทให้ทาบลงบนเป้าหมายไอ้ผลเกิดแนวความคิดทันที เฮ้ยเดี๋ยววิทย์แบบนี้ไม่เหมาะว่ะถ้ามึงยิงมันจากตรงนี้มันก็รู้สิวะว่ายิงไปจากทางไหนใครเป็นคนยิงมึงแน่ใจหรือว่าสมุนมันจะไม่แห่กันมาที่นี่ เออจริงของมึงว่ะงั้นกูรู้แล้วมึงเอากูไปส่งลงที่แยกโน้นแล้วมึงขับหายไปเลยทิ้งกูไว้ที่นั่นเสร็จแล้วมึงค่อยหาทางอ้อมไปทางอื่นมารับกูทีหลังทำเป็นว่ารถชาวบ้านผ่านมาธรรมดาธรรมดาก็ได้ดีไหม ไอ้พลไม่ตอบแต่อาการเคลื่อนรถออกไปคือคำตอบวิ่งรถไปเรื่อยๆกระทั่งแซงผ่านรถเป้าหมายโดยไม่มีอาการพิรุธใดๆให้เห็น มึงแน่ใจนะมันต้องมาทางนี้แน่ถ้าเกิดมันย้อนไปทางเก่าหรอวะมันก็โง่สิวะโง่ไงก็โง่ตรงที่ว่ามันจะโผล่ไปที่บริเวณเกิดเหตุเป็นหนสองใครก็ต้องสงสัยจริงไหมแล้วมึงแน่ใจหรอวะไอ้ดิวานอฟเป็นตัวการสั่งระเบิดรถพี่ดาวเหนือยิ่งกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ซะอีกมึงว่าไม่ใช่มันแล้วเป็นใคร ไอ้วิทย์ยังไม่ทันตอบรถก็ถึงสี่แยกที่ว่าพอดีไอ้พลหักออกขวาแล้วจอดให้เพื่อนลงหลังจากนั้นจึงขับต่อไปอีกกระทั่งหายลับไปจากพื้นที่บริเวณสี่แยก ไอ้วิทย์เลือกใต้ร่มเงาก้ามปูใหญ่ริมทางเป็นจุดซุ่มความมืดกับแนวก้ามปูหลายๆต้นถัดไปหมายตาไว้แล้วว่าจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีหากจำเป็น บ้านคนหลังใหญ่สองสามหลังติดกับตึกแถวห่างไปเกือบหนึ่งร้อยเมตรจัดว่าห่างแล้วแม้ผู้คนจะยังคึกคักอยู่บ้างก็ตามเรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาเหตุการณ์แค่ยางรถระเบิดคงไม่มีคนมุงหรอกนา ซุ่มเงียบอยู่ไม่นานก็ปรากฏลำแสงไฟสว่างนำมาก่อนแล้วจึงตามมาด้วยตัวรถที่ลดความเร็วลงก่อนถึงสี่แยก ไอ้วิทย์ชอบใจเมื่อรถ KGB ใหญ่เลี้ยวขวาตามคาดการณ์ของไอ้พลไม่ผิดเพี้ยนแทนที่มันจะเลี้ยวซ้ายผ่านตึกแถวค้าขายเลี้ยวขวาซีดีจะได้ไม่มีผู้คนมารบกวนมากเกินไปนัก เชฟโรเลตคันใหญ่ประจำตำแหน่งเลขาทูตเอียงตัวเต็มที่ขณะเลี้ยวแรงกลางสี่แยกคนขับคงจะรู้ว่าต้องวิ่งด้วยความเร็วเท่านั้นจึงจะทำให้พ้นจากการถูกลอบยิงได้แต่หารู้ไม่ว่าความสามารถของนักล่ารับจ้างมีสูงกว่าที่มันคาดคิดหลายเท่า รถเก๋งยุโรปคงได้รับการออกแบบสร้างมาอย่างดีจึงไม่มีอาการซวนเซแม้แต่น้อยขณะที่ยางหน้าขวาระเบิดคนขับประคองพวงมาลัยดึงรถเข้าจอดริมฟุตบาทอย่างง่ายดายหลังจากแล่นต่อไปได้เพียงสองช่วงเสาไฟฟ้ามือซุ่มยิงนอนราบกำบังลากใหญ่ต้นก้ามปูมองดูการปฏิบัติแล้วจึงรายงานให้หัวหน้าทีมทราบ พี่ไอ้ดิวานอฟมันไม่ลงจากรถเลยพี่มันนั่งอยู่แต่ในรถปล่อยให้คนขับลงมาเปลี่ยนยางอะไหล่คนเดียวเท่านั้นเออมันก็ควรเป็นอย่างนั้นแหละแถวๆนั้นมีคนออกมาดูหรือว่าออกมาสังเกตการอะไรบ้างหรือเปล่าวะไม่มีหรอกพี่ตรงที่มันเปลี่ยนยางรถนะห่างจากตึกแถวสักไม่กี่เสาไฟฟ้าหรอกเห็นคนเดินไปเดินมามันก็เดินตามปกตินั่นแหละพี่โอเคแล้วมีใครจากในรถคันนั้นสงสัยหรือเปล่าว่าสาเหตุที่ยางระเบิดเป็นเพราะถูกยิงมีคนมองมาทางมึงหรือเปล่าก็ไม่มีอีกพี่คนขับมันก็เปลี่ยนยางของมันไปเรื่อยมันคงคิดว่าเป็นการระเบิดธรรมดาธรรมดานั่นแหละคงไม่รู้ว่าถูกยิงแน่ไม่จริงหรอกไอ้ดิวานอฟมันต้องรู้กลางคืนอากาศเย็นๆยางจะระเบิดได้ไงวะนอกจากโดนกระทำมันอาจจะคิดว่าเป็นเรือใบดักก็ได้กูว่าเมื่อกลับเข้าสถานทูตแล้วมันก็คงพิสูจน์เองนั่นแหละตอนนี้ไอ้ดิวานอฟมันเปิดกระจกรถบ้างหรือเปล่าไม่เลยพี่ทั้งสี่บานปิดเงียบเครื่องยนต์ก็ไม่ดับโอเคแบบนี้ถ้าเราจะใช้กระสุนแก๊สพิษยิงให้แก๊สเข้าไปในรถก็คงไม่ได้เอาวะปล่อยมันไปก่อนแล้วกัน standby ระงับวิทยุแล้วจ่าดาวเหนือต้องกลับมาคิดทบทวนอีกครั้งว่าจะหาช่องทางสังหารดิวานอฟได้อย่างไรในเมื่อรถคันนั้นทั้งคันหุ้มเกราะกันกระสุนไว้อย่างแน่นหนาไอการจะใช้ อาร์ พี จี หรือ เอ็ม เจ็ดสิบสอง ถล่มยังรถถังหรือบังเกอร์ก็คงจะไม่เหมาะเพราะจะทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไปด้วยสามารถหยุดรถได้แล้วก็จริงเหยื่อสังหารก็อยู่ในรถคันนั้นด้วยแบบนี้ถ้านักล่ารับจ้างปลิดชีวิตมันไม่ได้ก็ให้ไปขายเต้าถึงหรือเต้าหวยซะดีกว่า สี่ทุ่มกว่ากับความมืดในบ้านขณะรอคอยจ่าดาวเหนือทำท่าจะเคลิ้มพลันตื่นขึ้นมาเมื่อแว่วเสียงคนเดินพูดกันครั้งนี้ผิดจากปกติที่เคยได้ยินมาเพราะมีเสียงผู้หญิงหัวเราะดังลั่นสลับกับร้องไห้เป็นบางครั้งแม้แต่ตอนพูดธรรมดาธรรมดาก็ออกจะเสียงดังกว่าคนอื่นอีกด้วยยิ่งเสียงเพื่อนหญิงพูดปลอบขวัญปลอบใจด้วยแล้วทำให้มือสังหารยิ้มเครียดเหนือมุมปากได้อย่างแน่วแน่ บิดเนื้อตัวขับไล่ความเมื่อยขบแล้วขยับท่าเตรียมยิงอีกครั้งให้กระชับยิ่งขึ้นปืนพกสิบเอ็ดมมกระบอกคู่ชีพถูกง้างนกสวิตช์กล้องเล็งพักไปตำแหน่งใช้งานกลางคืนกระบอกเก็บเสียงถูกย้ำขันเกลียวกระทั่งมั่นใจว่าทุกอย่างพร้อม เสียงคนขยับกุญแจหน้าบานประตูเสียงบานพับปิดสนิทลั่นดังเอียดอาร์ตเสียงเท้าคนย่ำพื้นเสียงคนหลังบอกให้เปิดไฟและแม้แต่เสียงคนบ้าร้องเพราะกลัวความมืดจ่าดาวเหนือหัวเราะหึ่ๆในลำคอชนิดได้ยินคนเดียวเพราะภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเขาสามารถมองเห็นจากกล้องเล็งบนหลังปืนแล้วรออีกนิดเถอะนะรอให้สามคนดีกับหนึ่งคนบ้าเข้ามาข้างในครบพร้อมกันเสียก่อน เสียงสวิตช์ไฟฟ้าข้างฝาริมประตูดังเป๊ะปะกดแล้วสองสามครั้งไม่ปรากฏแสงสว่างนางเพชฌฆาตนิ้วมือดำคนนำหน้าคงจะบอกพรรคพวกว่าไฟฟ้าดับไฟฟ้าเสียเป็นแน่คนหลังก็เลยบอกให้จุดตะเกียงนั่นแหละทั้งสี่นางแก้วจึงพากันทยอยผ่านธรณีประตูเข้ามาเหลือระยะห่างแค่สี่ห้าเก้าเป้าหมายทุกจุดห่างซึ่งกันและกันคนละเก้าสองเก้าคงใช้เวลาไม่มากนักหากจะเรียงคิวตายให้
โอ๊ยโอ๊ย
นางคนเปิดประตูเป็นเหยื่อรายแรกกระสุนเจาะหน้าผากร้องได้คำเดียวไม่ดังนักก่อนจะล้มกองกับพื้นบ้านมือสังหารเบี่ยงลำกล้องมาสายสามองศาต่อเป้าหมายห่างไปหลังสองก้าวกดเข้ากลางดั้งจมูกพอดีเบนปากลำกล้องออกซ้ายต่ออีกห้าองศากับร่างนางแก้วขณะประคองเพื่อนผู้ไร้สติ อีกคนนี้ถูกยิงแล้วยังเสือกล้างล่างเพื่อนที่มาประคองไว้ให้ล้มลงไปด้วยอีแก้วบ้าเลยร้องลั่นดังหนักขึ้นไปอีกมือสังหารยังไม่มีเวลาสนใจเรื่องเหล่านี้ใช้เวลาน้อยกว่าแมลงกระพือปีกเสียอีกสิบเอ็ดมมกระบอกในมือก็เบนขวาสุดจากริมสายกดไกเข้าร่างนางแก้วคนสุดท้ายกระสุนเจาะเข้ากระโหลกด้านหลังขณะที่มันกำลังเดินไปเปิดหน้าต่างเอาแสงสว่างจากบ้านอื่น ยังเหลือระยะทางอีกหลายก้าวจึงจะถึงหน้าต่างบานนั้นพลันความตายที่ไม่มีเสียงก็แล่นเข้าปลิดชีวิตเสียแล้วร้องได้คำเดียวก็ล้มหน้าคว่ำลงกระทบพื้นเสียงดังโครมใหญ่ เหตุการณ์หลั่งเลือดไหลลาดพื้นบ้านใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นก็เหลือแต่เสียงอีแกวบ้าคนเดียวที่แหกปากร้องอยู่ชาวบ้านหลายคนได้ยินแต่ก็เห็นเฉยอยู่ก็คงคิดว่านั่นคือเหตุการณ์ปกติที่เคยเป็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันก็เลยไม่มีใครเยี่ยมหน้ามาดูหรือแม้แต่เสียงร้องของคนก่อนตายนั้นชาวบ้านก็คงคิดว่าเป็นเสียงอีแกวบ้าซะอีก มือสังหารปฏิบัติการซ้ำสองต่อทุกๆเป้าหมายเพื่อเป็นหลักประกันว่าต้องได้พบกันใหม่ในนรกหลังจากตายไปแล้วไม่ใช่บนพื้นโลกเมื่อมันรอดตายได้ โผล่หน้าที่ประตูก่อนแล้วกลับไปแย้มหน้าต่างบานตรงกับทางเดินในซอยเพื่อดูว่าจะมีใครผ่านหรือไม่จนเป็นที่แน่ใจว่าเหตุการณ์เป็นใจให้รอดพ้นได้มือสังหารยัดสิบเอ็ดมอมอเข้าซอกอกเสื้ออย่างเดิมแล้วก้มหน้าก้มตาเดินลงจากเรือนผีสิงหลังนั้นด้วยอารมณ์ปกติเหมือนไม่มีอะไรมาแผ่วผ่านความรู้สึกแม้แต่น้อยกระทั่งถึงปากซอยแม้บนเส้นทางจะมีคนเดินสวนสองสามรายก็ไม่มีผลแต่อย่างใดเพราะจุดนั้นห่างจากสถานที่เกิดเหตุมากแล้วเสียงอีแกวบ้าแหกปากร้องหนักขึ้นทุกทีอาจจะเป็นเพราะสำนึกในจิตใจส่วนหนึ่งที่พอจะมีเหลือบอกให้รู้ว่าบัดนี้มันต้องอยู่เพียงคนเดียวภายในบ้านไม่มีใครดูแลมันอีกต่อไปการที่เคยมีคนช่วยเหลือถึงยามต้องร้างไปเช่นนี้ก็เลยร้องไห้แรงขึ้น ไม่ถึงห้านาทีจ่าดาวเหนือกับสาวสวยหุ่นบึบบับก็พากันเดินควงแขนอยู่บนถนนสายที่ผู้คนออกจะคึกคักเหล่ามุงกำลังลุมล้อมดูตำรวจดับเพลิงฉีดน้ำยาเคมีดับไฟที่กำลังโหมไหม้ซากรถเก๋งอยู่อย่างตั้งอกตั้งใจ สายตาสายลับกับสายตานักล่ารับจ้างไม่ได้สนใจกับไฟแม้แต่น้อยแต่กำลังมองหาอยู่ว่าในจำนวนเหล่ามุงแก้วมุงเหล่านั้นมีคนไหนจ้องมองดูพวกเขาบ้างไม่นานนักด้วยความรู้สึกแบบสัมผัสมัจจุราชก็สามารถกำหนดสิ่งที่เป็นสำเนียกภัยได้ ไอ้คนสวมเสื้อดำยืนพิงต้นสนนั่นไงมือระเบิด ไอ้รู้ได้ไงคะ สายลับสาวกระซิบถามแบบไม่ต้องมองหน้าหลังจากชำเลืองสายตามองตามไป ก็ท่าทางมันตกใจมากตอนเห็นผมครั้งแรกตอนนี้มันแยกตัวให้ห่างออกไปก็เพื่อหาโอกาสเล่นงานผมด้วยอาวุธอย่างอื่นนั่นแหละอาจจะใช้ปืนยิงใส่เลยก็ได้จับตาดูไว้หน่อยก็ดี เรื่องแค่นี้สายลับยังเสือไฟทำได้ดีอยู่แล้วทั้งสองเดินเบียดคนกระทั่งแทรกเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นศัตรูเสื้อดำใต้ต้นสนแนวทิศตรงหน้าพอดี ทำให้การจับพิรุธมันไม่ต้องหันซ้ายแลขวาอีกต่อไปจ่าดาวเหนือมองเห็นรถไอ้วิทย์ไอ้ผลเข้ามาจอดสังเกตการอยู่หลังรถชาวบ้านซึ่งจอดเป็นทิวแถวขณะตำรวจปิดถนนจึงสั่งการทันที วิทย์ มาที่ต้นสนข้างหน้า เอาตัวคนใส่เสื้อดำไปให้ได้ จับเป็น ส่งข่าวด้วยการกดสัญญาณดาดิดดิดดาจากวิทยุในอกเสื้อไอวิทย์เข้าใจทันทีโดยไม่ต้องทวนซ้ำเดินลงจากรถอาศัยเงามืดด้านที่ผู้คนไม่สนใจแฝงกายเข้าหาเป้าหมายตามสั่งทันทีโดยมีไอ้ผลคู่หูตามประกบห่างๆไอ้วิทย์วางท่าเฉยๆทำให้ปกติเข้าไว้แม้ศัตรูจะเหลือบสายตามองก็ไม่รู้ไม่เข้าใจกระทั่งเข้าไปยืนเทียบข้างสิบเอ็ดมมจากซอกอกจี้หมับเข้าแผ่นหลังแล้วออกแรงกระแทกค่อนข้างแรง มึงอย่าแหกปากร้องนุ้ยนี่เป็นปืนเก็บเสียงมึงมีสิทธิ์ตายฟรีเงียบปากซะแล้วเดินไปเดินเดินสิถ้าไม่อยากตายเดิน ชายเสื้อดำบุคคลต้องสงสัยหน้าซีดเผือดเมื่อเห็นเครื่องมือขู่และหน้าตาคนขู่รวมทั้งคำพูดของคนขู่และท่าทางเอาจริงเอาจังเกิดความกลัวตายขึ้นมาทันทีจนต้องปฏิบัติตามคำขู่